ไดอาน่าการ์เด้นรีสอร์ทพัทยาร่วมกับสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา ห้าสิบเจ็ด เมืองพัทยาและสาขา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วัดโพธิสัมพันธ์ จัดพิธีอัญเชิญอัฐิและบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศถวายเป็นอาจาริยบูชาแด่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม และพิธีถวายมุทิตาสักการะท่านเจ้าคุณ พระวชิรวรคุณ โดยมีคณะลูกศิษย์ร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยในวันนี้ที่ประชุมจากเทพพิมาน โรงแรมไดอาน่าการ์เด้นรีสอร์ทพัทยา ถนนพัทยาเหนือ ท่านเจ้าคุณพระวชิรวรญาณ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมมาราม เจ้าคณะตำบลจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีอัญเชิญอัฐิ และบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน เป็นอาจาริยบูชา แด่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม ถวายมุทิตาสักการะท่านเจ้าคุณ พระวชิรวรคุณ โดยสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา ห้าสิบเจ็ด เมืองพัทยา และสาขา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วัดโพธิสัมพันธ์ มีกตัญญูกตเวที ต่อเจ้าประคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม ผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ ซึ่งมรณภาพลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพิธีพระราชทานเพลิงศพไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้นทางไดอาน่าจึงร่วมกับสถาบันจิตตานุภาพทั้งสองสาขาดังกล่าว จัดพิธีดังกล่าวขึ้น